สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ยังอยู่กับบทที่สิบนะคะ การบวกลบคูณหารระคนค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสถานการณ์นะคะ การบวกและการลบสองขั้นตอนค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ มีกิฟติดผม ยี่สิบ อัน พรุ่งนี้จะนำไปให้เพื่อน หก อันนะคะ คำว่านำไปให้เพื่อนแสดงว่านะคะ เราจะเหลือกิฟติดผมคือ ยี่สิบลบหก เท่ากับ สิบสี่ นะคะ จากนั้นนะคะ วันเสาร์พ่อจะซื้อให้อีก สิบ อันนะคะ คำว่าพ่อซื้อให้อีกแสดงว่ากิฟจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ จะมีกิฟติดผมทั้งหมด ก็คือจากที่เอาไปให้เพื่อนแล้วนะคะ เหลือ สิบสี่ เมื่อนำมาบวกกับที่พ่อให้นะคะ ก็จะเป็น สิบสี่ บวก สิบ ก็จะได้เป็น ยี่สิบสี่ อันนะคะ มีกิฟติดผม ยี่สิบ อัน พรุ่งนี้จะนำไปให้เพื่อน หก อัน นะคะ วันเสาร์พ่อจะซื้อให้อีก สิบ อัน จะมีกิฟติดผมทั้งหมด ยี่สิบสี่ อันนะคะ จะเหลือกิฟนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ก็คือ นะคะ เราก็นำ นำจากสถานการณ์แรกเลยนะคะ ก็คือมีอยู่ ยี่สิบ เอาไปให้เพื่อนนะคะ เอาไปให้เพื่อน หก ก็คือ ยี่สิบ ลบหก นะคะ ตัวนี้เป็นสถานการณ์ที่หนึ่ง เราก็ใส่วงเล็บลงไปนะคะ จากนั้นสถานการณ์ที่สองต่อมาเลยนะคะ ก็คือพ่อซื้อให้อีก สิบ อัน เราก็นำ นำกิฟที่เหลือนะคะ ที่เหลือจากแบ่งให้เพื่อน เอาไปให้เพื่อน มาบวกกับของพ่อนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้จึงได้ว่าวงเล็บ ยี่สิบ ลบหก นะคะ บวกด้วย สิบ เท่ากับ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ อ่ะ ตัวอย่างข้อต่อมาคือ มีกิฟติดผม ยี่สิบ อัน วันนี้ซื้อมาเพิ่มอีก คำว่าซื้อมาเพิ่มอีกเป็นยังไงคะ มันก็กิฟเราจะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ ก็จะเป็นวิธีบวกนะคะ มีกิฟติดผมทั้งหมด ยี่สิบ บวก สิบ เท่ากับ สามสิบ อันนะคะ จากนั้นนะคะ พรุ่งนี้จะนำไปให้เพื่อน หก อันนะคะ คำว่านำไปให้เพื่อนแสดงว่ากิฟเราจะลดลงนะคะ ดังนั้นจะเหลือกิฟติดผมคือ สามสิบ ลบหก สามสิบ ก็คือจากสถานการณ์แรกนะคะ ที่เราซื้อมานะคะ เราซื้อมาเพิ่มนะคะ ก็จะนำมาลบออกจาก เอาไปให้เพื่อนหก อันนะคะ ก็จะเหลือ ยี่สิบสี่ นะคะ จะได้ว่ามีกิฟติดผม ยี่สิบสี่ อ่ะ ขอโทษค่ะ ยี่สิบ อันนะคะ วันนี้ซื้อมาเพิ่มอีก สิบ อัน พรุ่งนี้จะนำไปให้เพื่อน หก อันนะคะ จะเหลือกิฟติดผมทั้งหมด ยี่สิบสี่ อัน ตัวนี้เป็นสถานการณ์ที่หนึ่งนะคะ สถานการณ์ที่หนึ่งเราจะใส่วงเล็บให้นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้จึงเป็น ยี่สิบ นะคะ วงเล็บ ยี่สิบ บวก สิบ ลบด้วย หก เท่ากับ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ การใส่วงเล็บในประโยคสัญลักษณ์ แสดงว่าให้หาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนนะคะ ก็คือสถานการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนหรือจะ คิดสถานการณ์นี้ก่อนนะคะอ่ะต่อไปนะคะมาทำแบบฝึกหัดในหนังสือเล่มเล่มหนังสือเรียนเล่มสีม่วงนะคะ เปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ โจทย์ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่านะคะ ในตู้มีหนังสือ สามสิบ เล่มนะคะ ซื้อมาเพิ่ม สิบสอง เล่มให้เพื่อน ยืมไปอ่าน แปด เล่ม เหลือหนังสือในตู้ สามสิบสี่ เล่ม สถานการณ์ที่หนึ่งนะคะ สถานการณ์ที่หนึ่งที่เราจะหาผลลัพธ์ เราก็ต้องหาผลลัพธ์ตัวนี้ก่อนนะคะ ก็คือใน ในตู้มี สามสิบ ซื้อมาเพิ่มนะคะ เป็นวิธีบวกนะคะ จากนั้นนะคะ จากนั้น นำไปให้เพื่อนยืมอ่านนะคะ เพื่อนยืมไปอ่าน แปด เล่มนะคะ เพื่อนยืมไปอ่าน แปด เล่ม ก็จะเป็นวิธีลบนะคะ ก็จะเหลือ หนังสือในตู้คือ สามสิบสี่ เล่ม ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้คือ สามสิบ นี่จากสถานการณ์นี้นะคะ จากสถานการณ์นี้ สามสิบ บวก สิบสอง ลบด้วย แปด แปด ก็คือนำไปให้เพื่อนนะคะ จะได้เป็น สามสิบสี่ นะคะ เท่ากับ สามสิบสี่ ต่อไปข้อที่สองนะคะ แก้วตามีเงินอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซื้อหนังสือ แปดสิบ บาท ซื้อสมุด สามสิบ บาท แก้วตาเหลือเงิน สี่สิบ บาทนะคะ สถานการณ์นะคะ เราจะ นำ เงินนะคะ ที่แก้วตามีอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ลบออกจากซื้อหนังสือ นะคะ ลบใช่ไหมคะ ซื้อหนังสือนี่แสดงว่าเราจ่ายเงินออกไปนะคะ เงินเราจะลดลงดังนั้น เราก็ใส่วงเล็บตัวนี้นะคะ ในสถานการณ์นี้นะคะ แล้วซื้อสมุดอีก ซื้อสมุดอีก แสดงว่าเรา จ่ายเงินของเราไปให้แม่ค้านะคะ เงินลดลงก็จะเป็นวิธีลบนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้คือ หนึ่งร้อยห้าสิบลบแปดสิบนะคะ ซื้อหนังสือนะคะ เหลือเงินอยู่เท่าไหร่ก็นำมาซื้อสมุดต่ออีกนะคะ ก็จะเป็นวิธีลบนะคะ เท่ากับ สี่สิบ นะคะ หรือ หรือนะคะ หรืออีกอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ นักเรียนอาจจะนำนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ไว้คือเงินที่เรามีนะคะ ลบออกจากสิ่งที่เราซื้อนะคะ สิ่งที่เราซื้อก็คือเราซื้ออะไรไปบ้าง ซื้อหนังสือกับสมุดใช่ไหมคะ เราต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนเท่าไหร่ เราต้องจ่ายเงินก็คือตัวนี้นะคะ คือสมุดกับหนังสือที่เราซื้อนะคะ เราก็ใส่วงเล็บ วงเล็บตัวนี้นะคะ เรารวมรวมสินค้าที่ซื้อก่อนนะคะ คือ แปดสิบ นะคะ บวกกับ สามสิบ นะคะ แล้วค่อยนำนะคะ แล้วค่อยนำเงิน เงินที่เรามีมาลบออกนะคะ ออกจากสินค้าที่เราซื้อนะคะ ก็จะได้ว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบในวงเล็บนะคะ แปดสิบ บวก สามสิบ เท่ากับ สี่สิบ โจทย์ข้อนี้ทำได้สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งคือ ลบทีละ สินค้าทีละอย่าง แบบที่สองก็คือรวมสินค้าที่เราซื้อทั้งหมดแล้วนำเงินไปลบออกจากสินค้าราคาสินค้าที่ซื้อนะคะ ต่อไปโจทย์ข้อที่สามนะคะ แม่ค้ามีส้มโออยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ผล ขายไป หนึ่งร้อย ผล ซื้อมาเพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ผล แม่ค้ามีส้มโอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ผลนะคะ สถานการณ์ที่เราจะใส่วงเล็บก็คือ แม่มีส้มโอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขายไปนะคะ คำว่าขายไปก็คือเป็นอะไรคะ เป็นลบนะคะ แล้วค่อยซื้อมาเพิ่มนะคะ ซื้อมาเพิ่มเป็นบวกนะคะ สิ่งที่แม่ครูวงไว้คือสิ่งที่เราต้องใส่วงเล็บนะคะ เราจะหาค่าของตัวนี้ก่อนนะคะ ก็คือมีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขายไปนะคะ สถานการณ์นี้คือขายไปก็จะเหลือ เหลือเท่าไหร่แล้วไปซื้อมาเพิ่มอีกนะคะ ก็จะบวกสิ่งที่ ส้มโอที่ซื้อมาเพิ่มนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้คือ วงเล็บ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ หนึ่งร้อย บวกนะคะ บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ หนึ่งร้อย ก็คือ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ ยี่สิบ บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ต่อไปโจทย์ข้อที่สี่นะคะ พ่อค้ามี น้ำเขียว ยี่สิบ ขวดนะคะ มีน้ำแดงมากกว่าน้ำเขียว สิบ ขวด มีน้ำส้มน้อยกว่าน้ำแดง ห้า ขวด พ่อค้ามีน้ำส้ม ยี่สิบห้า ขวด อันนี้ใช้ แผนภาพในการวิเคราะห์นะคะ มีน้ำเขียวอยู่แล้ว ยี่สิบ นะคะ มีอยู่ ยี่สิบ จากนั้นมีน้ำแดงมากกว่านะคะ มีน้ำแดงมากกว่าน้ำเขียว สิบ ขวด แสดงว่าต้องเป็นวิธีอะไรคะ คำว่ามากกว่าเป็นวิธีบวกนะคะ แล้วมีน้ำส้มนะ มีน้ำส้ม ตัวนี้นะ แล้วมีน้ำส้มน้อยกว่าน้ำแดง ค่า ค่าที่เราหานะคะ เราจะได้ค่าน้ำแดง แล้วนำค่าของน้ำแดงมาลบออกนะคะ ลบออก ห้า ขวด เราจะได้ค่าของน้ำส้มนะคะ ก็คือมันน้อยกว่า ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ก็คือ ตัวนี้นะคะ วงเล็บ ยี่สิบ บวก สิบ นะคะ เราจะได้ค่าของ อ่า น้ำแดงใช่ไหมคะ ยี่สิบ บวก สิบ ลบออก ห้า ขวดนะคะ ลบออก ห้า ขวดจะได้เป็นจำนวนขวดนะคะ ที่เรามีน้ำส้ม พ่อค้ามีน้ำส้มอยู่นะคะ มีอยู่ ยี่สิบห้า ขวดนะคะ ต่อไปหน้า หนึ่งร้อยเอ็ด นะคะ ข้อที่หนึ่ง แม่ค้ามีทุเรียน สี่สิบ ผลขาย ขายไปนะคะ ขายไป สิบห้า ผล ซื้อมาเพิ่ม สามสิบ ผล ทำให้แม่ค้ามีทุเรียน ห้าสิบห้า ผลนะคะ สถานการณ์ที่เราต้องใส่วงเล็บก็คือมี สี่สิบ ผลและขายไปนะคะ ขายไปเหลือเท่าไหร่ค่อยซื้อมาเพิ่มนะคะ ซื้อมาเพิ่ม ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้คือวงเล็บ สี่สิบ ลบ สิบห้า บวก สามสิบ เท่ากับ ห้าสิบห้า นะคะ ต่อไปข้อที่สอง เพชรมีเงิน แปดสิบ บาท ซื้อสีไม้ ยี่สิบสาม บาท ซื้อสมุด สิบห้า บาท เพชรเหลือเงิน สี่สิบสอง บาท ทำได้สองวิธีนะคะ วิธีที่หนึ่งคือนำจำนวนเงินนะคะ นำจำนวนเงินมาลบออกจากราคาของสีไม้นะคะ ซื้อสีไม้ไป ก็คือนำยี่สิบ นำแปดสิบ ลบยี่สิบสาม แล้ว แล้วมาซื้อสมุดอีกนะคะ ก็จะลบต่ออีก คือลบด้วย สิบห้า เท่ากับ สี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์ที่หนึ่งนะคะ หรือ หรือนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ที่สอง ก็คือ รวมรวมสินค้าที่ซื้อนะคะ รวมราคาที่ รวมจำนวนเงินที่เราต้องจ่ายนะคะ รวมจำนวนเงินที่เราต้องจ่ายออกไปนะคะ แล้วนำจำนวนเงินที่มีอยู่มาลบออกนะคะ ตรงนี้ตรงนี้นะคะแม่ครู เฉลยไว้ก่อนเลยนะคะ ก็คือจะได้ว่า แปดสิบ ลบ ยี่สิบสาม บวก สิบห้า เท่ากับ สี่สิบสอง หรือนักเรียนจะเป็นนะคะ แปดสิบ ลบด้วย ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ก็คือซื้อสีไม้นะคะ เหลือเท่าไหร่ก็ไปซื้อสมุดต่ออีก นะคะ ต่ออีกเป็น สิบห้า นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่สิบสอง อ่า โจทย์ข้อนี้ทำได้สองวิธีนะคะ ต่อไปข้อที่สาม พลอยมีเงิน หนึ่งร้อย บาท นำไปซื้อ ปิงปอง เจ็ดสิบสอง บาท คุณย่าให้อีก หนึ่งร้อยหกสิบ บาท พลอยเหลือเงิน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ พลอยมีเงิน หนึ่งร้อย นำไปซื้อ คำว่านำไปซื้อนะคะ เป็นวิธีลบนะคะ แล้วคุณย่าให้มาเพิ่มอีก เป็นวิธีบวกนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้คือวงเล็บ หนึ่งร้อย ลบ เจ็ดสิบสอง บวกด้วย หนึ่งร้อยหกสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ครูทับทิมมีสมุด สองร้อย เล่ม นักเรียนนำมาสมทบ คำว่าสมทบก็คือนำมาเพิ่มเข้าอีกนะคะ นำมาสมทบ หนึ่งร้อย เล่มนะ นำไปบริจาค สองร้อยเจ็ดสิบแปด เล่ม ครูทับทิมเหลือสมุด ยี่สิบสอง เล่ม อ่ะ เราต้องหาก่อนว่าครูทับทิมมี สองร้อย แล้วนักเรียนนำมาสมทบมาเพิ่มเข้าเนี่ยเป็นวิธีบวกนะคะ จะรวมแล้วจะเป็นกี่เล่ม จากนั้นนำไปบริจาคนะคะ คำว่านำไปบริจาคก็คือเอาไปให้เขาจำนวน สิ่งของที่เรามีอยู่ในมือมันก็จะลดลงนะคะ ก็คือเป็นวิธีลบนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้คือ วงเล็บ สองร้อย บวก หนึ่งร้อย นะคะ ลบด้วย สองร้อยเจ็ดสิบแปด เท่ากับ ยี่สิบสอง นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ลุงเลี้ยงไก่ตัวเมีย หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัว เลี้ยงไก่ตัวผู้น้อยกว่าไก่ตัวเมีย สิบเก้า ตัวนะคะ ซื้อไก่ตัวผู้มาเพิ่มอีก เจ็ด ตัว ลุงเลี้ยงไก่ตัวผู้ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตัว นะคะ อ่ะก่อนอื่นเราจะต้องหาจำนวนไก่ตัวผู้นะคะที่ที่เลี้ยงไว้ก่อนนะคะ ก็คือนำไก่ตัวเมียนะคะ เลี้ยงไก่ตัวผู้น้อยกว่าไก่ตัวเมีย สิบเก้า ตัวแสดงว่าจำนวนของไก่ตัวผู้จะต้องน้อยกว่าค่าตัวนี้นะคะ ค่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็จะเป็นวิธีลบนะคะ แล้วซื้อมาเพิ่มอีกนะคะ แล้วซื้อมาเพิ่มอีก เจ็ด ตัวคำว่าซื้อมาเพิ่มเป็นวิธีบวกนะคะ ลุงเลี้ยงไก่ทั้งหมด หนึ่งร้อย เลี้ยงไก่ตัวผู้ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตัว ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้คือวงเล็บนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ สิบเก้า บวก เจ็ด เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ สิบเก้า ตัวนี้คือจำนวนไก่ตัวผู้นะคะจำนวนไก่ตัวผู้ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ไม่ยากใช่ไหมคะ วันนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ทั้งในหนังสือเรียนนะคะ เล่มสีม่วงหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ให้นักเรียนเขียนโจทย์และ ตอบคำถามลงไปนะคะ เขาให้เขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ นักเรียนก็ตอบประโยคสัญลักษณ์สัญลักษณ์ลงไปนะคะ และให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในเล่มสีเขียวนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยเอ็ด นะคะ มีอยู่สองคำสั่งนะคะลูก ก็คือทำในหนังสือเรียนแล้วค่อยมาทำในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะสำหรับวันนี้ก็ ขอสอนเกี่ยวกับ สถานการณ์การบวกการลบสองขั้นตอนนะคะ เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ